ที่นี่มากันทีเรื่องเล่าของทางด้าน เทศกาลงานบุญโดยเฉพาะถือศีลกินผักก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับสิ้นสุดเทศกาลถือศีลกินผักแห่องค์ทรงเจ้านะครับที่สงขลาคึกคักจัดเยอะเลยนะครับให้ชาวสงขลาและก็นักท่องเที่ยวเนี่ยได้สักการะบูชาเป็นสิริมงคลกันทั่วหน้านะครับโดยในปีนี้ได้มีการจัดขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่ครับท่านผู้ชมตระการตาว่าทุกปีสำหรับเทศกาลถือศีลกินเจของเทศบาลนครสงขลานะครับได้มีพิธีเทกระจาดโปรดวิญญาณหรือว่าชีโกนั่นนะครับที่ศาลพระแม่กวนอิมส่วนมากนะครับในวันที่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมาโดยมีนายนิพนธ์บุญยมณีนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้ไปเป็นประธานในพิธีในวันสิ้นสุดเทศกาลถือศีลกินเจนะครับ บรรยากาศในงานเทศกาลถือศีลกินเจวันสุดท้ายนะครับที่เทศบาลนครสงขลาจัดขึ้นก็ยังคงคึกคักกับท่านผู้ชมได้มีการอัญเชิญพระและก็องค์เทพศักดิ์สิทธิ์จากศาลเจ้าต่างๆนะครับเพื่อให้ชาวนครสงขลาและก็นักท่องเที่ยวได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยในปีนี้นะครับได้มีการจัดขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่ตระการตาว่าทุกปีเลย สำหรับงานเทศกาลถือศีลกินเจของเทศบาลนครสงขลานะครับได้มีพิธีเทกระจาดนะครับโปรดวิญญาณหรือว่าเรียก โดยทั่วไปว่าชีโกนะครับที่ศาลพระแม่กวนอิมส่วนมากวันที่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมานะครับก็มีนายนิพนธ์บุญยมณีนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้มาเป็นประธานในพิธีเทกระจาดโปรดวิญญาณหรือว่าพิธีชีโก หรือว่าแจกทานพร้อมพิธีทรงเสด็จองค์กิวอ๋องพุทธโจ้นะครับณศาลพระแม่กวนอิมส่วนมากและนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมอันยิ่งใหญ่นะครับของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ในเขตเทศบาลนครสงขลาและก็อีกหลายหลายพื้นที่นะครับของจังหวัดสงขลาที่ได้รวมกันจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจกันอย่างยิ่งใหญ่โดยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลาเป็นจำนวนมากทีเดียวทางด้านนายนิพนธ์บุญยมณีครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับก็ได้กล่าวว่าจากการคาดการณ์จากกลุ่มผู้ประกอบการทางด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลานะครับเชื่อว่าจะมีเงินมีเบี้ยสะพัดในช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าร้อยล้านบาทตลอดระยะเวลาสิบวันของเทศกาลถือศีลกินเจที่ทุกคนเนี่ย ต่างอิ่มไปด้วยพลังบุญพลังศรัทธาและก็การละเว้นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพร้อมกันให้ทานควบคู่กันไปด้วยนะครับและการนี้ก็คือความหลากหลายนะครับทางวัฒนธรรมของพี่น้องประชาชนคนสงขลานะครับที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นโดยตลอดเลยนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการสร้างความดีและก็กระตุ้นทางด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลานะครับประตูทางทิศใต้ของประชาคมเขตเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี ให้มีความคึกคักตลอดทั้งปีเพื่อสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนคนสงขลาในทุกสาขาอาชีพครับท่านผู้ชม บายใจ <laughs> บายใจสำหรับพี่น้อง ชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับก็ได้ทำพิธีบุญหรือว่ากินเจกันนะครับ ดีต่างกายดีต่างใจการสิ้นสุดลงไปแล้วนะครับท่ามกลางความยินดีปรีดาที่ทางด้านองค์กรปกครองท้องถิ่นผู้บริหารนะครับคุณนิพนธ์บุญยมณีและก็ตัวแทนองค์กรปกครองท้องถิ่นพี่น้องประชาชนก็ร่วมมือร่วมใจกันนะครับในเทศกาลงานบุญ